อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับ Riddara RD6 คันนี้กันค่ะ ตามไปรับชมด้านหน้าด้วยกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไป นี่ในตัว Riddara RD6 ค่ะ เขามีให้เลือก 4 รุ่นย่อยค่ะ บอกได้เลยว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้แบบไหนการขับขี่ระยะทางหรือว่าตัวแบตเตอรี่นั่นเอง ตัวนี้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 86 กิโลวัตต์อาว นี่ค่ะ ด้านหน้าตัวรถเนี่ยเราสามารถเก็บของด้านหน้าได้ถึง 70 ลิตรด้วย แล้วก็ที่เราเห็นก็คือตัวสายชาร์จนั่นเอง นี่สามารถวางลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ข้อมูลและการใช้งาน การขับขี่ของตัว Riddara RD6 ค่ะ คันนี้ค่ะ เขาจะมาพร้อมกับฟังก์ชันขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะ Permanent Magnet Synchronous Motor กำลังสูงสุด 315 กิโลวัตต์ หรือ 422 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 594 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ ternary ลิเธียม ความจุอยู่ที่ 83 กิโลวัตต์อาว86 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ AC สูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จด้วยไฟกระแสตรง DC สูงสุด 100 กิโลวัตต์ ตัวเลขสมรรถนะค่ะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 4.5 วินาที แรงม้า 422 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 594 นิวตันเมตร เวลาจะปิด ปิดอย่างนี้ ลงไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่า รถเราจะพัง สามารถปิดลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากสำหรับรถยนต์หรือว่ารถกระบะ Riddara RDC ค่ะ เขามีให้เลือกถึง 4 รุ่นย่อยอย่างที่อาจีบอกไปค่ะ ราคาตั้งแต่ 899,000 บาทค่ะ จนถึงราคา 1,299,000 บาท คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลย 1,299,000 บาท กับ Riddara RD6 ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 86 กิโลวัตต์อาวค่ะ วันนี้ค่ะใครที่สนใจหรืออยากติดต่อสอบถามทดลองขับค่ะ อยากเข้ามาดูรถคันจริงได้ก็มาได้เลยที่ Riddara 555 สุขาภิบาล 5 นั่นเองค่ะ ตอนนี้รถจอดโชว์อยู่ที่ Big C สาขา สุขาภิบาล 5 นั่นเอง ใครที่สนใจก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกับทางลิดดาร่า 55 สุขาภิบาล 5 ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจีได้พาทุกท่านมารับชมกับลิดดาร่า RD6 คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจี New Car Family กันด้วยค่ะ นอกจากนี้ถ้าสนใจอยากได้รถกระบะไฟฟ้าแบบนี้สามารถติดต่อสอบถามผ่านทางอาจิ New Car Family เข้ามาได้เลยค่ะ ลุ้นรับค่ะทองคำมูลค่า 5,000 บาทกลับบ้านด้วยนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจสามารถอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ